ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์อีกครั้ง มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทยมุสลิม TMTV และสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดสงขลา ขอเชิญร่วมงานการกุศล เพื่อหาเงินปลดหนี้ครั้งที่2ให้กับมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา วันเสาร์ที่ 2 และอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคม 2558 ณ มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา ตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม เวลา 16 นาฬิกา พิธีเปิดงานโดยพณท่านพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรี ฟังการบรรยายพิเศษจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ อาจารย์ฟูอาดอยู่เป็นสุข ดรวิสุทธิ์บินลาเตะ ดรอนัทอมาตยกุล และนายแพทย์แวมหดีแวดาโอ วันอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคม เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ฟังการบรรยายพิเศษ โดยคณาจารย์จากสถานีโทรทัศน์ TMTV อาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุข อาจารย์อินยัสนาคนาวา และอาจารย์ยูซุฟพงกาวี วันเสาร์ที่ 2 และอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคมนี้ พบกันที่งานการกุศลปลดหนี้มัสยิดสุลต่านสุลัยมานชา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา อาจารย์ชวลิตพินสุวรรณประธานจัดงาน สนใจจองล็อกร้านค้า ติดต่อคุณอนุวัฒน์พินสุวรรณ โทร 086 288 6833